สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมอีกครั้งหนึ่งของศบคนะครับ ก็จากข้อมูลที่ได้ชี้แจงกันในที่ประชุมเราก็เตรียมความพร้อม หลายเรื่องสิ่งที่น่ายินดีก็คือสถานการณ์ ในการติดเชื้อในการเสียชีวิตเราก็เริ่มลดลงมาตามลำดับนะครับ อันนี้ก็เป็นผลจากความร่วมมือของทุกฝ่ายทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งประชาชนด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ได้ปฏิบัติตามมาตรการ ที่ได้กำหนดออกไปนะครับสำหรับผู้ที่ยัง ละหลวมอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ขอให้ ร่วมมือ กับรัฐกันละกันโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้ครบนะครับเรามีวัคซีนที่เพียงพอมียารักษาโรคที่เพียงพอ มีเตียงที่เตรียมไว้สำหรับรับการรักษาเพียงพอนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือมาตรการที่รัฐดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็เป็นการเสนอมาหลายวาระด้วยกันนะครับ แล้วสิ่งที่หลายคนก็คงอยากจะทราบเพราะวันนี้เราก็มีการผ่อนคลาย ในเรื่องของสีของจังหวัดนะไหม ก็เหลือเพียงสีเขียวกับสีฟ้ามั้ง นะสองสีนะครับเดี๋ยวละเอียดไปดูกันแล้วกันแล้วก็เหลืองนะ เพราะสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วสิ่งอีกอันที่ทุกคนอยากทราบก็คือการเราได้มีการผ่อนมีมติในการเห็นชอบร่วมกันในการจะผ่อนคลายในเรื่องของ สถานที่ท่องเที่ยวผับบาร์ต่างๆนะก็จะ ดำเนินการในวันที่1มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อเรียกร้องที่รับมาแล้วก็พิจารณาดำเนินการทั้งนี้เราก็ต้องพิจารณาใน หลักการทางด้านสาธารณสุขด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะผ่อนคลายให้เปิดเนี่ยก็ต้อง ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะทั้งผู้ให้บริการทั้งผู้ไปเที่ยว นอกนั้นก็มีการปรับมาตรการในการ เข้าประเทศอะไรใหม่นะให้มันรวดเร็วขึ้นเพราะว่าจำนวนคนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ในการเดินทางเข้าประเทศจากสถิติที่เข้ามาในแต่ละวันนะโดยเฉพาะทางอากาศนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางเรือทางบกนะครับก็มีมาตรการอยู่แล้วซึ่งก็จะได้มีการหารือ ตามสถานการณ์ต่อไปนะครับวันนี้ก็ยังเรียบร้อยดีอยู่นะ เรื่องสำคัญเรามีอะไรอีกไหมที่นายกต้องพูด เรื่องวัคซีนนะมีเพียงพอนะจ๊ะมีเพียงพอยืนยันว่ามีเพียงพอเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการฉีดวัคซีน โดส booster นะให้ได้มากที่สุดนะ เข็ม3เข็ม4นะก็ในเมื่อมีวัคซีนก็ฉีดนะครับยังไงมันก็ปลอดภัยนะ ผมเองก็ฉีดมาแล้วเข็ม4ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือก็ได้สอบถามในเรื่องของการเปิดโรงเรียน ใช่ไหม onsite อะไรต่างๆก็ได้รายงานว่าทุกอย่างก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้อยู่ นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยที่มาตรการรัฐออกไปเนี่ย รู้ว่าประชาชนเดือดร้อนรู้ว่าประชาชนไม่สบายใจ เพราะว่า ก็ทุกคนก็ถูก สถานการณ์เนี่ย ทำให้เกิดความลำบากในการประกอบการประกอบอาชีพทุกๆเรื่องรัฐบาลก็พยายามทำอย่างเต็มที่ นะอย่างระมัดระวังนะครับอันนี้ก็ขอให้เข้าใจรัฐบาลด้วยแล้วกันนะ วันนี้ประเทศไทยก็จะได้ถูกระดับขึ้นเป็นประเทศลำดับต้นๆในโลกลำดับที่1ในอาเซียนนะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องการแพร่ระบาดนะครับ แล้วหลายอย่างก็นำไปเป็นบทเรียนนะจาก WHO ก็นำของเราไปศึกษา นะแล้วก็วันนี้การท่องเที่ยวของไทย ก็ได้รับความชื่นชมนะครับจากต่างประเทศนะ ไม่ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดภูเก็ตอะไร อีกนะ เชียงใหม่อะไรเหล่านี้นะก็เป็นเมืองท่องเที่ยวทั้งนั้นแหละนะถ้าเราทำได้ แล้วร่วมมือกันดี นะฉีดวัคซีนให้ครบ มันก็จะดีขึ้นไปกว่านี้นะผมคิดว่าเพราะเครื่องจักรสำคัญของเราก็ทราบดีอยู่แล้วเครื่องจักรเครื่องยนต์สำคัญในเรื่องเศรษฐกิจเราก็คือเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหม วันนี้เราก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากพอสมควรนะก็คงจะทำให้ รายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับเครื่องจักรอื่นๆก็ยังไปได้ช้านะ เพราะมันมีซ้อน3ซ้อนอยู่ตอนนี้ ซ้อนแรกคือเรื่องมาตรการกีดกันทางการค้า นะครับอันที่2คือ โควิด -19 อันที่3สถานการณ์ความขัดแย้งนะซึ่งมันเกี่ยวพันกันทั้งหมดแหละนะ นั่นเท่ากับรัฐบาลก็เจอไป3เด้งอยู่ตอนนี้นะ นั่นผมก็พยายามจะทำอย่างดีที่สุดนะตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกต้องจากผลการหารือของทุกฝ่าย นะมันต้องไปด้วยกันนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ท่านนายกวันอาทิตย์ท่านนายกไปเลือกตั้ง วันอาทิตย์
ก็ ทำไมเหรอ
ก็คือพวกนักข่าวต้องไปทันท่านนายก
ก็เดี๋ยวคอยดูนะยังไม่รู้กันสายๆป่ะ
ท่านนายกทราบถึงเรื่องการตรวจสอบโครงการเข้าสำนัก
ทราบก็หารือกันอยู่แล้วได้เป็นเรื่องกรรมการที่ก็ต้องดำเนินการนะก็ ผมก็มีแต่เพียงว่าย้ำเตือนขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะและให้ความเป็นธรรมทุกอย่างนะเพราะกรอบอำนาจของนายกรัฐมนตรีไปสั่งอะไรไม่ได้อยู่แล้วเรื่องของกรรมการเรื่องของถ้ามีการฟ้องร้องก็เรื่องของศาลเสริมตัดสินมาเนาะ นายกยืนยันว่าไม่มีผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นและให้ความเป็นธรรมทุกคน
มีการตั้งข้อสังเกตถึงการใช้งบของทางเพื่อไทยมาค่ะท่านนายกที่ถึงเสาไฟฟ้า
ได้ไหม
เขามองว่าเป็นการประมาท5 ล้าน
ท่านนายกพรุ่งนี้ครบ8 ปีพรุ่งนี้ครบ8 ปีแล้วจะประหารท่านนายกมองสถานการณ์อย่างไรบ้างคะ